อง อ่า วิธีดูจิตเบื้องต้นค่ะ เอาขึ้นมาที่ปากเลยเนี่ย <laughs> อ่า ก็มาพูดเรื่องวิธีดูจิตเบื้องต้นนะคะ เอ่อ สำหรับผู้ใหม่ที่ยังไม่เคยปฏิบัตินะคะ เราก็ฟังไปก็ทบทวนไปนะคะ สำหรับผู้ที่เคยปฏิบัติแล้ว การดูจิตเนี่ย เอ่อ ทำไมเราจะต้องดูจิตก่อน เอ่อ มันคืออะไร อืม อันนี้การดูจิตเนี่ย อืม ไม่ แม่ชีก็ไม่ได้ยืนยันนะ แต่เขาบอกว่า ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าบิดาแห่งการดูจิตเนี่ยคือหลวงปู่มั่นค่ะ เออ ดูจิตเนี่ยคือหลวงปู่มั่น แล้วหลวงปู่ดุลซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นน่ะ เอามาเผยแผ่อีกทีหนึ่ง เป็นผู้สอนอีกทีหนึ่ง เออ นะคะ อ่า แล้วก็ปัจจุบันนี้ อ่า หลวงพ่อปราโมทย์ได้สอนการดูจิต เน้นเรื่องการดูจิตเป็นหลัก หลวงพ่อสอน แต่ถ้าใครดูจิตไม่ได้ ท่านก็จะบอกให้ดูกายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ท่านสอนดูจิตโดย โดยตรงเลย เพราะแม่ชีฟังคลิปท่านหลายคลิปแล้ว เอ่อ ฟังคำสอนท่านหลาย หลายอันแล้ว ก็คือว่ามันเป็นการดูจิตนั่นแหละค่ะ การดูจิตเนี่ย ที่จริงถามว่ามันยากไหม มันก็ตอบไม่ได้ว่ายากหรือไม่ยาก แต่เราต้องดูก่อน แต่เราก็ต้องรู้จักก่อนว่าเราจะดูจิตน่ะดูยังไง เพราะไม่งั้นเราก็จะดูผิดนะ มันจะดูผิด พอดูผิดไปปุ๊บเป็นไง มันไม่ ไม่เกิดการพัฒนานะคะ มันไม่เกิดการพัฒนา เออ อันนี้แม่ชีก็มาดูวิธีการสอนของฆราวาสท่านหนึ่ง เอ่อ นะคะ แล้วก็ดูประสบการณ์ของท่านด้วยว่าประสบการณ์เนี่ยมันก็ มัน มันใกล้เคียงกับแม่ชีมาก แทบจะไม่ผิดกันเลย ก็คือท่านก็จะแบบปฏิบัติ อ่า ตาม ตามรูปแบบ ตามรูปแบบก็คือเจริญสมถะและวิปัสสนานะคะ เออ จน จนแบบถึงขั้น อ่า ขั้นสาม ก็คือพูดง่ายๆก็คือที่เขาเรียกอนาคามีนั่นแหละ ขั้นนั้นท่านก็จะใช้ฌานเป็นหลัก มันก็ต้องใช้ฌานอยู่แล้ว เหมือนแม่ชีฝึกปฏิบัติจากอาจารย์เจ้าคุณมา คือใช้เมตตาเจโตวิมุตติ แต่อาจารย์ท่านเนี้ย เอ่อ เอ่ยชื่อได้นะ เพราะท่านมีคุณงามความดีก็คือว่า เอ่อ เอาวิชาตรงเนี้ยมาสอนลูกศิษย์นะคะ เอ่อ ก็คือว่าอาจารย์อุดรค่ะ ท่าน ท่านก็แนะนำให้ดูจิตมา แต่อาจารย์อุดรเนี่ยก็ได้ไปฝึกกับครูบาอาจารย์ที่แนะนำทางนี้มา ที่สอนทางนี้มา ก็คือว่าจิตจริงๆอ่ะ มันมีทั้งจิตแท้กับจิตเทียมนะคะ เออ มันมีจิตแท้กับจิตเทียม เออ แล้วก็ถ้าง่ายๆในการปฏิบัตินะ การดูจิตอ่ะ คือหรือเราจะเรียกว่าจิตใน เออ หรือจิตนอกก็ได้ จิตใน จิต จิตที่จริงๆของเราจิตแท้จริงๆอ่ะ มันอยู่ข้างใน แต่ที่เราเห็นในทั่วไปเนี่ย เออ ที่มันมีความคิดความนึกความอะไรต่างๆเนี่ย ความปรุงแต่งต่างๆเนี่ย มันเป็นจิตนอก มันไม่ใช่จิตแท้ มันเป็นจิตปรุงแต่ง มันเป็นจิตของ เอ่อ ของขันธ์ห้า มันจะเป็นอ่ามันเป็นอาการของจิต ซึ่งมันไม่พัฒนามันไม่ได้พัฒนาสู่เข้าสู่มรรคผลนิพพาน เออ สมมติว่าเราเราดูจิตไอ้ตัวนอกตัวนี้นะ เออเราเวลาเราทำกรรมฐานเราจะทำสมาธิหรือทำฌานอะไรแล้วแต่เราจะใช้จิตตัวนี้ ไอ้ตัวนอก ตัวเนี้ยซึ่ง ซึ่งซึ่งเขาเรียกวิญญาณขันธ์นะเป็นตัวธรรมนะอืมจริงๆแล้วว่ามันก็ได้ในเราจะเห็นว่าการฝึกปฏิบัติถึงขั้นหนึ่งถึงขั้นสามเนี่ย เออมันก็ใช้จิตตัวนี้แหละไอ้ตัวตัวนอกนี่แหละ แต่ถ้ามาถึงขั้นสุดท้ายมันต้องเดินทางด้วยจิตนะคะคือจะใช้จิตตัวนอกตัวเนี้ยไม่ไม่ได้ ขั้นสุดท้ายคือต้องเดินทางด้วยจิต คือ ก็เรียกว่าถ้าใช้จิตตัวนอกเนี่ยมันเรียกว่ามันมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเกาไม่ถูกที่คัน เพราะขั้นสุดท้ายต้องการหลุดพ้นเข้าสู่ อ่ามรรคผลนิพพานเลยเนี่ยคืออ่าให้พ้นจากการครอบงำของขันธ์ห้าเลยเนี่ยต้องเดินทางด้วยจิต คือการดูจิตที่ถูกต้องก็คือดูจิตใน คือจิตที่แท้จริงคือตัวนี้ จิตแท้เลย นะคะให้สังเกตจากความรู้สึก ไอ้จิตในตัวนี้มันเป็นยังไงพวกท่านกำลังฟังนี่นะแม่ชีก็นำการปฏิบัติไปด้วยก็คือว่า ให้ท่านดูจากความรู้สึกที่อาการที่มัน ท่านฟังอยู่ จิตตัวหนึ่งมันจะมีอาการนิ่งเฉย นิ่งๆเฉยๆนั่นแหละ หรือบางคนอาจจะเห็นอาการโล่งว่างอะไร ก็ก็แล้วแต่เนี่ยมันมีกันทุกคน ขณะที่ท่านฟังตรงเนี้ยสังเกตไปด้วยนะเช็คไปด้วย ว่าจิตมันนิ่งมันเฉยไหม นะคะตัวนี้การปฏิบัติแบบนี้มันเป็นวิธีลัดแล้ว อืมเอ่อเขาเรียกว่ามันเป็นวิธีลัดที่จะเข้าสู่ เอ่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ่อบางคนก็อาจจะฝึกปฏิบัติมันก็จะบรรลุเป็นขั้นๆไปเหมือนกัน คือ ละกิเลสได้ขนาดไหนขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ย เอาประสบการณ์จากอาจารย์ อุดรกับตัวแม่ชีเอง เออมาถึงขั้นนี้ต้องเดินทางด้วยจิตแล้ว เออไอ้สามขั้นนั้นก็คือฝึกมาอย่างอย่างแบบโชคโชนละ เอออย่างหลายสำนักมากจะฝึกแบบไหน ก็ เพราะอาจารย์อาจารย์อุดรนี่ก็ก็คล้ายๆกัน แต่ถึงสุดท้ายต้องมาดูมาเดินทางด้วยจิตเออแต่ว่าอ้าวแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเรายังไม่ถึงโสดาบันเรายังไม่ได้สกทาคามีเราจะปฏิบัติอย่างนี้ได้ไหมได้ค่ะมันยิ่งมันยิ่งเร็วมันยิ่งเร็วกว่า เร็วกว่าที่แม่ชีได้ปฏิบัติมาด้วยวิธีนี้นะคะมันก็เป็นการหลุดพ้นเข้า ถึงวิมุตติมันก็เป็นขั้นๆของมันไปอืมอันนี้จิตนี้ เนี่ยท่านดูนะไอ้จิตที่ฟังอยู่เฉยๆนิ่งๆเนี่ย เออลองดูสังเกตดูมันจะซ่อนอยู่ข้าง ใน เออนะคะแต่ถ้า จิตมีความ นึกความ คิดอะไร ขึ้นมาเนี่ย เออมีความฟุ้งซ่านอะไรขึ้นมาไม่ไม่ใช่แล้วตัวนั้นมันกลบ มันจะกลบจิตข้างในอยู่นะคะเราสังเกตดูนะ จิตเนี้ยมันมีอยู่เออมันสังเกต มากกว่ามันจะเห็นแล้วมันจะพัฒนาได้เออ ถ้าสังเกตดีๆจับจุดดีๆปักหลักดีๆยังไงเราก็จะเห็นมันเนี่ยอย่างน้อยท่านก็เห็นแล้วว่าจิตมันเฉยฟังฟังไม่ชี ฟังไม่ชีพูดไปมันก็เฉยไม่ได้รู้สึกอะไร ที่เราไม่เห็นเพราะอะไร เราไม่เคยสังเกต มันถูก ความนึกความคิดความปรุงแต่งน่ะมันมาหลอก มาหลอกเรา อืมมาหลอกให้ออกข้างนอกไปออกมาดูไอ้ไอ้ไอ้ทวารทั้งหกไปตาเห็นรูปเนี่ยเอาแล้วเกิดความ ปรุงแต่งกันมาแล้วหูได้ยินเสียงเอาแล้วโมโหได้ยินที่คนเขาว่าเราเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งหมดเลยอืม เราส่งออกไปข้างนอกอันนี้ไม่ใช่จิตในอันนี้มันเป็นจิตตัวจิตนอกเออที่ครูบาอาจารย์เตือนเราบอกว่าอย่าส่งจิตออกนอกนะอย่าส่งจิตออกนอกนะนี่คือความหมายตรงนี้จิตออกนอกก็คือเนี่ย ไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจไงอารมณ์ที่มันมากระทบเนี่ยจิตมันไปรับรู้อารมณ์ตรงข้างนอกอะ ตัวนั้นมันเป็นจิตนอก แต่ตัวจิตในมันไหมมันไม่รับรู้นะ มันไม่รับอารมณ์ข้างนอก เออมันอยู่ข้างในแล้วมันก็รู้เฉยๆมันรู้เฉยๆมีอารมณ์เข้ามากระทบมันก็รู้ว่ามากระทบแต่มันไม่รู้สึกอะไร เนี่ยตัวนี้ตัวไหนนะคือที่บอกว่าครูบาอาจารย์บอกอย่าส่งจิตออกนอกอย่าส่งจิตออกนอกอย่าส่งจิตไปตาม ไปกับความปรุงแต่ง เรื่องนอกๆเนี่ยอย่าส่งจิตออกไปการปรุงแต่งกับเรื่องนอกอันนี้แหละที่ครูบาอาจารย์ท่าน หมายความว่าอย่างนี้ เช่นตาเห็นรูปอย่างที่บอกแหละ เกิดความยินดียินร้ายไหลไปตาม อ่าเขาเรียกการปรุงแต่งนะมันไหลไปตามอารมณ์ที่มากระทบ แล้วมันก็ไม่วกกลับมาดูจิตข้างใน สมมติว่ามันมีอารมณ์ที่ได้ยินเสียงเขาว่าเรา เราโมโห เออเราโทสะขึ้น เราก็ไหลไปเรื่อยเลย เราก็ไม่กลับมาดูจิตข้างในเอ้ย นี่กำลังโมโหอยู่นะเนี่ยอันเนี้ยก็คือลักษณะจิตข้างในมันรู้มันมารู้เข้าแล้วเอ้ยมันจะมีโทสะขึ้นเนี่ยเออเนี่ย จิตในนี่แหละมันรู้มันอยู่นิ่งๆอ่ะแต่มันรู้ อืม มันแต่มันไม่มีความยินดียินร้ายนะให้เราเฝ้าสังเกต แล้วจะเห็นมัน มันจะโผล่มาเป็นบางครั้ง เออ ส่วนใหญ่แล้วมันโผล่มาแหละเป็นบางครั้งแต่เราไม่ได้สนใจ อืมพูดง่ายๆมันโผล่มาเราก็ โผล่มาแบบไร้ค่าเพราะเราไม่เห็นไม่เห็นความสำคัญไม่สนใจ เออเราสังต่อไปนี้เราสังเกตดูว่าในวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เออ บางเวลามันจะโผล่ขึ้นมา มันไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านจะไม่มีเลยนะมีนะอย่างน้อยเวลานอน อืม เราจะต้องเห็นมัน เออ เราจะต้องเราต้องการเห็นมันให้ได้ แล้วก็สามารถที่จะเห็นได้ และสังเกตให้เห็นบ่อยๆ เมื่อเห็นบ่อยๆ เออ เราต้องเห็นบ่อยๆ สังเกตดูนะ แล้วให้เห็นบ่อยๆ นั่นแหละ แล้วมันจะโผล่มาเรื่อยๆ พูดง่ายๆว่า ในเมื่อเห็นแล้ว เราก็อย่าเปิดโอกาสในการเห็นเนี่ยให้มันหลุดลอยไป อืม อันนี้เป็นเรื่องนาทีทองนะคะ เออ มันคือนาทีทอง กล้าพูดได้เลยว่าถ้าใครเห็นจิตนิ่งจิตเฉยได้บ่อยๆเนี่ย คุณคือผู้โชคดี ยิ่งกว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกนะ อันนี้อุป อ่า ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเอาไว้ เพราะการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มันเป็นเรื่องโลกโลก บางทีก็อาจจะไม่ได้เงินก็ได้ แต่ถ้าท่านเห็นไอ้ตัวจิตเนี้ยมันคือนาทีทองจริง การดูจิตให้เห็นจิตนิ่งจิตเฉย อืม ถ้าเห็นจิตนิ่งจิตเฉยเนี่ย มันไม่มีคำว่าไม่ได้ มันจะเห็น แล้วก็ตัวนี้จิตตัวนี้มัน มันใช้สำหรับการพัฒนา อืม เราต้องปักหลักลงไปเลย เออ ปักหลักไป อย่าไปทำให้มันไร้ค่า อืม ตัวนี้มันตัวมีค่าที่สุดแล้วในชีวิตนี้ ชีวิตหลายภพหลายชาติเป็นล้านล้านชาติ ต้องการตัวนี้ อืม ต้องการตัวนี้ แต่เราอะไปอยู่กับไอ้จิตตัวนอก กี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้ อืม ชาตินี้เราต้องเจอไอ้ตัวนี้ ต้องเจอไอ้จิตตัวนี้ อืม เมื่อการปฏิบัติถ้าเราเห็นแล้ว มันก็ต้องเห็นบ่อยๆ เราต้องทำให้มันเห็นบ่อยๆ เมื่อเห็นบ่อยๆ เห็นบ่อยๆเข้า การพัฒนามันจะปรากฏขึ้น มันก็จะทำให้ท่านเข้าสู่มรรคผลนิพพานนั่นแหละ ตามลำดับของ อ่า วันบารมีวาสนาเป็นขั้นๆไป ขั้นไหนมรรคผลนิพพานขั้นไหนก็แล้วแต่นะ เออ ละได้มากก็เป็นมรรคผลนิพพานขั้นสูง อืม จิตตัวนิ่งตัวเฉยเนี่ย มันพร้อมต่อการพัฒนาเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ไม่ใช่จิตนึกจิตคิดอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่ ไอ้จิตนึกจิตคิดเนี่ยมันเป็นจิตที่มันหล่อสังโยชน์ อืม ซึ่งเราเคยชินกับมา ชินกับมันมาหลายภพหลายชาติแล้ว อืม เราละไม่ได้ อยู่กับมันจิตนอกตัวเนี้ย จิตในเนี่ยมันมีอยู่ มันมีอยู่แต่เราไม่เจอ มันเป็น เรียกว่ามันอยู่กับเราเป็นล้านล้านชาติแล้วนะ เออ ชาตินี้ก็ขอให้พวกท่านได้ อ่า ได้สมหวังได้เจอ เจอเป็นชาตินี้ เอาชาตินี้แหละ ถ้าท่านเจอชาตินี้นะ ยังไงท่านก็ เป็นชาติสุดท้ายของท่านแหละ ไม่ชี้เชื่อตรงนั้น แต่ถ้าเมื่อ ถ้าเมื่อไรเนี่ยเราปล่อยโอกาสให้มันนาทีทองมันหลุดไปเนี่ย ดูบ่อยๆ เห็นบ่อยๆเนี่ย จากที่เห็นไม่ชัด อย่าปล่อยปล่อยมัน เออ นะคะ จากที่เราดูบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ จากที่เห็นไม่ชัด มันก็จะค่อยๆชัดขึ้น เออ จากที่เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เออ ก็จะเห็นขึ้นตลอดเวลา อืมแม่ชีก็เล่าตามประสบการณ์ว่าทีแรกก็เห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้าง จากนั้นมันก็เห็นเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แล้วมันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆเออแล้วก็บางทีก็ทิ้งมันไป แต่ว่าเมื่อเมื่อขณะที่เห็นชัดเนี่ยแม่ชีเห็นครั้งแรกที่ชัดน่ะแล้วเราจะนึกถึงมันมันมันจะเข้าใจในตรงนั้นเลยเออคำที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดว่าอตมยตาก็คือว่าไม่เอากับมึงแล้ว อันนี้มันจะเกิดขึ้นในใจของเราเลย เราจะเข้าใจอะไรขึ้น หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เข้าใจขึ้นแล้วก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆ มันจะออกมาเป็นช็อตๆ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะยากหน่อยนะคะ จะยาก เพราะว่าเหมือนมันไม่ค่อยรู้อะไร เออ เรื่องการเดินทางทางจิตนี้ แม่ชีเดินเดินอ่าปฏิบัติเองค่ะ ปฏิบัติเอง แต่มีพระอาจารย์มหาเลิศก็คือว่าเอออันนี้เราก็ต้องกล่าวถึงคุณงามความดีท่านก็ท่านก็ได้เปิด เปิดตัวจิตตัวนี้ขึ้นมาก็เห็นความโล่งว่างตรงนั้น หลังจากนั้นมามันก็จะแบบเงียบหายไปก็หายเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะ อันนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นยังไงตอนนี้เราก็แม่ชีก็เห็นอยู่กับมันเลย ตอนนี้ไม่ได้เห็นตลอดนะคะ อยู่กับมัน เพราะว่าตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ก็คือว่ามีอาการบาดเจ็บที่ขาเข่าอ่าเรียกว่าเข่าแตกเนี่ย ก็คือต้องอยู่กับมัน อยู่กับมันทั้งวัน อยู่กับมัน เรียกว่าใช้มันเป็นเครื่องอยู่แหละ ไอ้จิตตัวเนี้ยนะเออเราก็ไม่มีความทุกข์อะไร อืมมันเฉยของมันอย่างเดียว ไม่ไม่สุขไม่ทุกข์อะไรทั้งสิ้นเออการเข้าถึงเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าตัวเนี้ย ถ้าเราถ้าเราเข้าถึงมันได้ และเห็นตลอดเวลาเนี่ย มันจะพัฒนาไปถึงการสลายตัวตน หมดสิ้นตัวกูของกูไป เป็นไปตามลำดับเออเข้าถึงการสลายตัวตนแล้วเออก็จะพบคำว่าพระนิพพานอยู่ตรงนี้นั่นแหละเออเพราะจิตไอ้ที่อ่ามันมีตัวตนเนี่ยคือจิตที่มันยังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนะแต่ตัวนี้ถ้าเกิดมันเห็นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะเข้าถึงการสลายตัวตนสลายตัวกูของกูนั่นแหละไม่มีตัวเรา มันเข้าใจลึกซึ้งว่าที่เราไปยึดมั่นในตัวตนจริงๆไม่มีโดนหลอกถ้าจิตที่มันนิ่งมันเฉยมันพัฒนาจนสลายตัวตนได้เมื่อไหร่เนี่ยคำว่านิพพานน่ะไม่ต้องตามหาแล้ว มันอยู่ตรงนั้นแหละก็ยุติการเวียนว่ายตายเกิดจบเกมพูดง่ายพูดไม่ชีก็พูดแบบภาษาสมัยใหม่ว่าจบเกมแล้วตอนนั้นพอพอเข้าใจแล้วเราก็บอกจบเกมคือครั้งแรกที่เห็นก็คือแบบไม่เอากับมึงแล้วพอเห็นชัดๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนสุดท้ายที่อยู่กับมันตลอดเวลานี้ก็คือแม่ชีบอกจบเกมแล้ว อันนี้นะมันพูดออกมาเองนะแล้วก็มันก็ร้องอ๋อคำเดียว ปัญญามันเกิดปัญญาที่เรา อ่า มันไม่ได้ตามปริยัติที่มันยืดยาวนะ ปัญญามันจะเกิดคำว่าอ๋อ อ๋อแค่นั้นแหละ มันจะเห็นแบบเดิม เห็นแบบเดิมแล้วเข้าใจ อ่า อ่า การทำงาน เห็นการทำงานของขันธ์ห้าก็จบแล้ว เข้าใจแล้วว่า โอ้ มันไร้ซึ่งตัวตนหมดเนาะ เออ คนที่บรรลุอริยะแล้วตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเนี่ย ที่จริงแล้วมันก็ ถ้าเราดูจริงๆ แม่ชีก็มองว่ามันก็ไม่มีอะไรวิเศษหรอก ไม่มีอะไรวิเศษวิโสหรอก เออ มันก็เขาก็บรรลุด้วยจิตธรรมดานี่แหละ มันเป็นจิตธรรมดานี่แหละ เป็นเห็นความเป็นธรรมดานี่แหละ เข้าถึงความเป็นธรรมดา จิตธรรมดาของมนุษย์นี่แหละ ที่มันพร้อมที่จะพัฒนา ไม่ใช่จิตเทพจิตพรหมอะไรทั้งนั้น เออ จิตเทพเทวดาเป็นจิตที่ติดในบุญ อืม จำไว้นะคะ ที่ชอบทำบุญเนี่ย อันนี้เป็นจิตเทพเทวดานะ จิตพรหมคือติดในสภาวะฌาน คำแม่ชีจำคำ อ่า หลวงพ่อประโมทท่านเทศบอกว่า เอ่อ จิตมันต้องการกำลัง แต่ถ้าเราใช้จิตไม่ถูกทาง จิตกำลังมันจะถดถอยลง อย่างเช่น จิตที่เข้าไปฝึกการระลึกชาติอะไรอย่างเนี้ย เนี่ยจะทำให้กำลังของจิตถดถอย ฉะนั้นจิตที่ต้องการกำลังคือจิตธรรมชาติธรรมดาของเรานี่แหละ มันอยู่กับธรรมชาติ รู้ไปรู้ไปเรื่อยๆ อย่าไปเพ่งไปอะไรมันไปเคร่งไปคัดมัน เพราะฉะนั้นกำลังของจิตมันจะลดลง แล้วมันทำให้เราไม่เห็น นะคะ จิตธรรมดาของมนุษย์นี่แหละ เออ มันเป็นกลางๆ เพราะอะไร มันไม่ติดอะไรเลย เออ พระเจ้าเรียกจิตมนุษย์นี่ว่าอะไร มัชฌิมจิต จิตกลางๆ มันเป็นที่มาของคำว่ามัชฌิมาปฏิปทานี่แหละ ทางสายกลาง แต่คนเราไม่เข้าใจ มันก็ให้เรามาดูตรงจุดนี้ เออ จิตมนุษย์ธรรมดา เออ มันสามารถที่จะพัฒนา เออ ทำให้ถึงการหลุดพ้นได้ จิตเทพจิตเทวดาไม่หลุดพ้นค่ะ จิตพรหมจิตอยู่ในฌานก็ไม่หลุดพ้น สภาวะจิตที่อยู่ในฌานนี้ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันไม่เหมือนกันนะคะ สภาวะจิตที่อยู่ในฌานที่มันติดอยู่ในตัวรู้และนิ่งสงบตรงนั้นน่ะ แต่มันก็ยังรู้อยู่ตรงนั้น แต่จิตตัวนี้ อ่า จิตในตัวนี้ที่มันพัฒนาแล้ว เอ่อ ถ้ามันเห็นอยู่ตลอดเวลา เราก็จะอยู่กับมันตลอดเวลา มันอยู่ของมันอยู่ของมันอยู่อย่างนั้น มันไม่ใช่ฌานนะคะ มันไม่ต้องนั่งหลับตา ไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นตอ ไม่ต้องเลยค่ะ มันใช้ชีวิตปกติทุกวันเนี้ย แต่เราใช้อยู่ อ่า เราใช้มันเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอยู่ คือจิตมันก็ไม่มีการปรุงแต่งได้ อยู่กับมันตลอดเวลาเลย เวลานี้แม่ชีทำอะไรไม่ได้ ก็อยู่กับมันตลอดเวลา ไม่มีความทุกข์อะไรทั้งสิ้นก็คืออ่าคุณหมอที่จะผ่าตัดหัวเข่าแม่ชีอ่ะ ที่เขาลงความเห็นว่าจะผ่าตัดมันจะมีคุณหมอคุณหมอหนุ่มกับคุณหมอแก่คุณหมอหนุ่มตัดสินใจว่าจะผ่าตัด เพราะเขาไม่เชื่อว่าคนไข้ จะไม่เดินเลยเป็นเวลา อ่าสามเดือนเนี่ยเขาไม่เชื่อ เพราะว่าเขาด้วยประสบการณ์คุณหมอจะเห็นว่า เออคุณหมอบอกไม่ให้เดินไม่ไม่ให้เอาน้ำหนักลงข้างที่ขามีปัญหาที่เข่ามีปัญหา เพื่อซ่อมแซมเข่าเนี่ยเป็นเวลาสามเดือนคนไข้ปฏิบัติไม่ได้ เพราะว่าไปแอบเดิน มันอยู่ไม่ได้ มันเกิดจากอะไรอ่ะมันเกิดมันก็เกิดจากจิตเขาที่มันฟุ้งซ่านนั่นแหละ อืมแต่ก็หมอก็ถามแม่ชีว่าอยู่ได้ไหมแม่ชีบอกอยู่ได้ ขอให้มันเป็นปกติแล้วกันจะสี่เดือนห้าเดือนแม่ชีก็อยู่ได้ เออเขาก็ถามแม่แม่ชีทำยังไงบอกว่าแม่ชีบอกแม่ชีใช้พูดสั้นๆว่า ใช้กรรมฐานเขาช่วย อืมแต่พูดสั้นๆไปเพราะว่าเราก็ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่ามันมันเป็นพูดเรื่องลึกซึ้งอย่างเงี้ยมันพูดไม่ได้ เนาะอันนี้ก็จะถามท่านว่าท่านเห็นไหมจิตเฉยของท่านเนี่ยเห็นไหมการที่ฟังแม่ชีอยู่เนี่ยเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งด้วย นะคะ จิตเฉยเนี่ยเราอย่ามองว่า เออ มันไร้ค่านะคนก็ไม่รู้ก็มองว่าเออมันก็เฉยยังไม่เห็นมีอะไร เออจริงๆมันมี ตัวนี้เป็นตัวพัฒนาจนถึงที่สุด นะคะ วันนี้ก็อ่า ก็เอา อ่าบันทึกคลิปไว้เท่านี้นะคะคุณพจน์ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันก็ได้ถ้ามีเวลาเหลือนะคะ